นักร้องที่ร้อยแก้วชอบที่สุดใครเอาร้อง
อืม
ไป
เพลงเลยดีกว่าร้องเพลงเพลงอะไร
พี่ไป
ดังมาก
ดังเหรอ เอาดังๆดิ
พี่ไป
เขาถามว่าพี่ไปเนี่ย เป็นนักร้องที่ดังไหม
ไม่เอาบอกว่าพูดดังๆอ่ะ
ไม่ต้องเครียด ถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะแพ้เราชนะ เราหวังให้คนดูสนุก หนูไม่ต้องห่วง ถึงแม้ป้าจะเสียหนูไปอยู่บ้านเขา แต่ป้าจะส่งข้าวมาตลอด
หนูก็ดีใจ
ป้าจะส่งข้าวส่งขนมมาให้
อ่ะสิบทีไม่ไม่ใช่ ตั้งใจจะร้องเพลงนะอะไรนะกันชอบรักคุณเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้นี่
แต่ชอบคุณนะอะไรนะเอองับงับเพลงอะไรนะ
อะไรงับวับงับอะไรน่ะ
ฉลาม
สวัสดีค่ะทุกคน
โหจะแดมพลาดท่าได้ไงจะแตมต้องระวังต้องหลบดี
วันนี้นะคะ วันนี้ลิแกจะมาเล่นคำต้องห้าม EP สามโอ้ my god ยังใส่แมสตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ๆ แล้ววันนี้เรามาเล่นกันที่บ้านของใครอ่ะ
บ้านเชื่อแทม
ทำไมเราถึงมาที่นี่
โห
เนี่ยเพราะว่าเราจะถ่ายคลิปที่นี่
พี่โยเดี๋ยววันนี้ผมจะมีเกมให้พี่โยช่วยช่วยเล่นนิดนึงว่า
เหงื่อออกแล้ว
ถ้าเราเล่นเกมนี้ใครแพ้เรากินบ้านกินเมืองเลยนะ
กินไงอ่ะ
นอนใช่ไหมงั้นพี่พี่แพ้ได้เลย
ไม่เรา เอาเอางี้ไหมถ้าพี่แพ้พี่ยกบ้านหลังนี้ผม
ฮะ
ถ้าผมแพ้ผมยกบ้านผมให้พี่
เอา
เอาเอาเหรอ
พี่เชื่อพี่ว่าพี่ชนะ
ถ้าเกิดนะ เออพี่เลยแก้วชนะ
เออ
เชื่อมเขาไปอยู่ด้วย
ไม่อ๋ออ่ะถ้างั้นเอาแบบแตมพูดดีกว่า
อ่า แลกลูก
แลกลูกกันเลยดีกว่า
ใครชนะได้ลูก
เอาไหมถ้าพี่ชนะพี่เอาลูกผมไป แต่ถ้าผมชนะ
อ่ะ
ผมเอาลูกพี่ไปนะ
ก็โอเคนะคะมาอยู่แล้วอ่ะ
โอเค จะไปอ่ะเนี่ย
โอเคเออพี่เติมเอาจริงนะพี่เติมเป็นคนเสนอนะ
ลูกแม่พ่อพ่อกับแม่กันพ่อกับแม่มีลูกใหม่นะ
Oh my god Oh my god I would never
เอาไง
ก็เธอจะหนีไปอยู่กับพี่ลอยแก้ว
ชิตำหนีจะไม่ใช่แปลว่าแดด
แต่ว่าบ้าน
จะมีลูกใหม่ได้ห้ามลูกใหม่
ห้ามไปดูไหนดูไปทำไม
ให้มีพี่ร้อยแก้วคนเดียว
เออ
ใช่
เราต้องชนะเราจะได้ลอยแก้วมา
แต่แต่บ้านพี่มีสองคนคิดผิด
ร้อยแก้วอยากแพ้อยากชนะ
เราจะเอาเฉพาะคนที่ได้คะแนนมากสุดของบ้านพี่
อ่า
หนู
บวกกับลูกหนึ่งคน
หนูได้หมดเลยอ่ะ
ส่วนผมเนี่ยผมบวกกับลูกหนึ่งคน
อ่า
ถ้าผมชนะพี่เอาลูกผมไป
อ่า
เย้
อ่า แต่ถ้าผมชนะ ลูกพี่มาอยู่กับผมนะ
อ่า
เอาไป
เออ
อ่า
อ่ะโอเค
เออ
โอเค
อ่าเริ่มเลยนะ
แต่ถ้าหนูไปอยู่บ้านลุงโยเนี่ยจะต้องคนดูทั้งหมดหนูมาอยู่กับลุงโย
เริ่มเลยนะ เริ่มเลย
อย่างนี้เราก็ต้องโจมตีฝั่งนี้สิเรามาเล่นกับพวกเดียวกันไม่ได้
เฮ้ยเล่นได้เราเล่น
เล่นได้
อาจจะพลาดเอง
ใครเริ่มก่อนอ่ะ
เริ่มก่อนได้หมด
แล้วแต่เลยใครอยากคุยก็คุย
พี่ตาคิดว่าพี่เป็นคนยังไง A very good person
อ่ะเล่นกันไปก่อนเลย เล่นกันไปก่อนเลย
ป๊าป๊าเคยมีแฟนไหม
สองคน
ชื่ออะไรกับชื่ออะไร
เอ่อ เอ่อ อ้อ
กัด
แอ
น้องอ้อเนี่ยนะเป็นแฟน
ใช่
ไม่ใช่
ใช่ดิ
น้องอ้อเนี่ยไม่มีทางใช่แฟน
เนี่ย
เออแหมแฟนที่ไหนล่ะ
เออตัวตกใจเลย
ไปเล่น Animal Crossing สนุกไหม
ต้องถามลุงโย คิดว่าป้าสนุกไหม
สนุกไหมคะ
อร่อย
อะไร
โยถามว่าโยอ่ะ
Like literally
เห็นเราเล่น Animal Crossing อะโยคิดว่าเราสนุกไหมร้อยแก้วถาม
ก็ว่าไม่
อร่อย
นี่เฌอแตมสรุปแล้วเนี่ยพ่อหนูเล่นเป็นป่ะ
No.
เฮ้ยเราเล่นกับฝรั่งอย่างนี้ได้ไงอะ
เออ
ไม่ได้ต้องพูดภาษาไทย
อย่างนี้
เออ
เออ
โอเค
โอเค โอเคแกเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
แต่ก่อนน้องโยมมีฉายาว่าอะไรคะ
แปะ
แปะเรียกแปะนะ
ไม่ใช่แต่ก่อนเคย เคยเรียกเคยเรียกตีเราเลยเรียกแปะ
เออ เป้เป้ไม่ไปดูนกข้างนอกอ่ะเอ้ยมันมันโดนอะไรมันโดนอะไรฆ่าไปนะเมื่อเช้าอ่ะ
นกแม่หมาทำไม
ฮะ
ไม่มีอะไร
เฮ้ย อะไร
no no ตอนนี้จะอยู่เข้าโหมดเงียบแล้วเพราะว่าถ้าหนูพูดเนี่ยหนูอาจจะตายได้
ร้อยแก้วมีงูกี่ตัวแล้ว
มีงูกี่ตัวแล้ว ต่อไป
โดนจัง
มั่นใจไปเลยลูกไม่มีอะไร
กี่ตัวกี่ตัวแล้วแกมีกี่ตัว
เอิ่ม
เยอะไปแล้ว
โอ้โห
ไม่ถึง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งตัว นึกว่ามีหลายตัว
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เห็นติ๊กซื้อมาตั้งหลายตัวมาทำอะไรอ่ะ
เอามาเลี้ยง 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 เฮ้ยทำไมไม่มีใครตายเลยอ่ะ
ทำไมมันยากจังอะ
สแตมป์
อาจารย์แนะนำตัวฉันเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่
สแตมป์เป็นใคร
ใคร
ถ้าไม่พูดไทยขอให้พูดจีนเท่านั้น
เออเออดุย
คนไทย 9 ปี
เออ
เออ
แล้วไงต่อ
ชื่ออะไร
เป็นลูกใคร
โยเย
เฮ้ยเขากลัวเว้ยดูเขาเก่งมาก
เฮ้ยทำไม
อะไร
เป้เป้ว่าเกมนี้ใครแพ้ก่อน
โย
โยว่าไม่ใช่ อ่ะใครแพ้ที่สองอ่ะ
โย
เอาที่สามอ่ะ
ไม่โยอีก
โย
อะไร
อ้าว
ป๊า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 เคยนกไหมฮะ
อำ นก
นกยังไงเล่าให้หน่อย
แปลว่าอกหัก
นกนกแปลว่าอะไร
อกหัก อกหัก
อกหักอ๋อนกแปลว่าอกหัก
นกว่าอกหัก
แฟนคนไหนของป๊าป๊าที่เคยที่แบบที่เขาทิ้งป๊าป๊าคนแรก
คนแรก
หน้าอย่างเงี้ยมีแฟน
ใช่
ใช่ สองคน
มีอะไรสองคน
แต่ก่อนป๊าป๊าแต่ก่อน
มีอะไรสองคน
มีอะไรสองคนนะ
มีเมีย
มีเมีย
ฟังไม่ชัด
มีมี
สองคน
มีแฟนสองคน
อะไรวะ
ติ๊กติ๊กคิดว่าของหัวติ๊กคำว่าอะไร
ก็อ้อแอไงแฟนเมียภรรยา
แฟน
ติ๊กจะไม่พูดคำว่าอ้อใช่ไหม
อะไรอ่ะ เออ
ใครได้คะ
บ้า
เอา
อ้าวติ๊กเราจะเสียบ้านแล้วนะ
เฮ้ย เราจะเสียลูกแล้วเหรอเนี่ย
เย้
ร้อยแก้วเอาคืนเร็ว
เราถูกไหม
โอ้โห
หมดเวลายังอ้อ
รอบนี้พอแต่เพียงเท่านี้ก่อน
เฉลยเฉลยบนหัวก่อน
แพ้แพ้แค่คนเดียว
อ่ะแล้วแก้วคิดว่าคำบนหัวแล้วแก้วคือคำว่า
ห้า
ห้าอ้าว
โอ้โห
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่าอ๋อ
ไม่ใช่
ก็เขาถามว่าหนูมีงูกี่ตัว
ห้าตัว
อ่ะเฌอแตมคิดว่าคำมันของเฌอแตมคำว่าอะไร
หมา
ไม่นี่ก็ไม่รู้หรอก
เชิญตาม
ไม่ไม่รู้หรอก
เหรอไม่ใช่ เดี๋ยวขอดูหน่อย เป็น
อ่า
ทำไมเป็นนะ
เป้ก็ไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้เลยคำว่าอะไร
โยอะรู้
ทำไมเลี่ยงจังอ่ะ
พ่อคิดว่าของพ่ออะไร
คำว่าอะไรไม่รู้คำว่าอะไร
อ่ะของแม่ก่อนของแม่ก็ไม่รู้
คำว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามี
ติ๊ก
ติ๊ก
ครับอ่านไม่ออก
ติ๊กติ๊ก
เอ่อ
ติ๊กติ๊ก
ถูกแล้วถูกแล้ว
ของโยเนี่ยสนุก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมจะรู้อ่ะก็
ติ๊กทำไมไม่รู้อ่ะ
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ
ตอนแรกไปขยี้กันว่าเราเล่นเกมแล้วสนุกหรือเปล่า
พี่เห็นกระจกอะสิ
อ่า
อ๋อ
เสร็จ
ต้องรอจบคะแนนก่อน
เออใช่ต้องรอจบคะแนนก่อนทำไมถึงอยู่ข้างเขาเนี่ยทำไมถึงไปอยู่ข้างเขากัน
อ่ารอบต่อไปนะคะและแก้ว
ก็ไม่ให้ญาติพูดภาษา
ขอดูหน่อยสิสแตมป์ขอให้มีคนแพ้บ้างเถอะ ตอนนี้ติ๊กเขาได้ไปสองคะแนนนะ
อืมสองคะแนนแล้วนะ
เออ
โอเค มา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 
อ่ะสแตมป์อันนี้คืออะไร
พี่ร้อยแก้วพยายามเล่นเฌอแตมตลอด
นี่คืออะไร กางเกง
กางเกง กางเกง อันนี้คือกางเกง
อันนี้คืออะไรอันเนี้ย
อย่างนี้เขาก็ไม่ตอบดิ อันนี้เขาก็ต้องว่าเสื้อดิ
กัน กันเนี่ยเนี่ยไอตรงเนี้ยที่อยู่ข้างในเสื้อกางเกง
ไหลไหลเท้าอันนี้คือเท้า
อันนี้คือ เสื้อ
เอ้ย อะไรของใครเนี่ย
อันนี้คือ
ไอ้
อ๋อ
อะไรอะ
นี่ของรอบที่แล้ว
อ๋อ
เล่นกันถึงเที่ยงคืนสองคนเนี่ย
อันนี้คือกางเกง
ไอ้กางเกงต้อยต้อยอิงต้อยอิงกันอยู่อย่างงี้
อ่า
ร้อยแก้วนักร้องที่ร้อยแก้วชอบที่สุดใคร
อะไรครับ อืมตอบตอบ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวคำตอบ นักร้องที่ชอบที่สุด เฮ้ยพรุ่งนี้มั้ง ตอบอะ
ชื่ออะไรอะคนเนี้ย
เออ
ใครอะ
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
แจ็คสันหวัง
ใช่พี่ไป
เอาร้องเพลงเลยดีกว่าร้องเพลงเพลงอะไรพี่ไปไหน
พี่ไป หลุยส์วิกตองเหรอพี่ไม่มี
เดียวดายเดียวดาย
ดังเหรอ
หลุยส์วิกตอง
พี่ไม่มีลุยวิตตอง มีแต่นี่ก่อนโต
เหรอ
ดังปะ
ดังเหรอ
ไม่
ไม่ดัง ก็ถึงว่าลุงโยไม่เห็นรู้จัก เอาดัง ๆ ดิ
พี่ไป
เขาถามว่าพี่ไปเนี่ยเป็นนักร้องที่ดังไหม เขาไม่ได้ตะโกนอายอาย
ไม่ยอมบอกว่าพูดดังๆอ่ะรู้แล้วว่าดังแต่ว่าก็พูดออกมา
บ้านเรายังไม่ได้เสียบ้าน
ยังไม่ไปบ้านเขายังไม่ไปบ้านเขายังไม่ไปบ้านเขายังมีเกมอื่นเดี๋ยวป้าช่วยเดี๋ยวป้าช่วยยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องไปไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้
เรายังไม่ได้เสียแม่ไม่ให้หนูไป แม่ด้วย แขนแขนกินเค้กหมาแล้วตอนนี้
แค้นแค้น นี่เป็นเค้กหมาแล้วแล้วไม่พี่โยคิดว่าไอเพลงที่ RoyKaew เขาร้องเพลงพี่ไปเนี่ยพี่โยว่าเพลงเนี้ยเขาร้องเพราะไหม
พี่ร้อง พี่ร้องดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เรามาถึงนี่แล้วนะ
เจอแต่เอ้ยติ๊กพี่เนี่ยอาบน้ำร้อน อาบน้ำร้อนมาก่อน
เพราะว่า
แปลว่าพี่
เพราะกว่า
อ่า
เกือบแย่
พี่ไม่เด็ก
พี่ไม่
พี่ไม่เด็กพี่ทำไมพี่ทำไมอ่า
พี่ไม่เด็กพี่ไม่เด็กนะ
ติ๊ก
ช่วยหน่อย
ติ๊กอย่างพี่โยเนี่ยเขาเลยวัยรุ่นหรือยังถือเขา
ไม่อันนี้หนูพูดได้
เลยแล้วเลย
เป็นเด็ก
ไหม
แล้ว
ได้พูดได้
คนรุ่นไหนถือว่าคนรุ่นไหน
หนูพูดได้ใช่ปะ
ร้อยแก้วพูดได้เพราะว่าถ้าเราคนน้อย
รุ่น the
เดี๋ยวนะ
ถ้าเราคนน้อยกว่าคนหนึ่งให้ร้อยแก้วพูดได้
the old man
อันนี้หนูแม่บอกว่า
ไม่ได้ห้ามพูดภาษาอังกฤษห้ามพูดภาษาอังกฤษ
ก็แม่บอกว่าให้หนูช่วยได้
เพราะว่าทีมเรา
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกมไม่ได้
ไม่ได้ติ๊กบอกกับพี่โยรุ่นไหน
ไม่เพราะว่าทีมเราคนขายไปคน
รุ่น
ไม่ว่าทีมเราขาดไปคนหนึ่งไง
นึง
ไม่เป็นไรเราเอาแก้มเขาคนเดียว
หนูพูดได้ หนูพูดได้
โอ้โหเฮ้ย
ขอขอขอเยอะ
กลัวกลัวจะไปบ้านเขาเหรอ
หนูพูดได้
กลัวจะไปบ้านเขาเหรอ
หนูพูดได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถามสแตมก่อนสแตม
หยุดทำติ๊กติ๊กตอบเรื่องพี่โยก่อนติ๊กตอบเรื่องพี่โยก่อน
สแตมเล่นอย่างงี้ อะ อะไรนะครับ
อ่ะว่าพี่โยรุ่นไหน
รุ่นหลักห้าแล้ว
พี่โยโร
โล
หลักห้าแล้ว
โรโยสไปอ่ะ
หลักห้าหลักห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพี่โยอะรู้จักเปล่าโรโยสไปอ่ะ
รอยัลสไปรู้จักมากรุ่นนี้ต้องรุ่นเดอะ
เดี๋ยวดีก่อนดีก่อน
นี่ติ๊กว่าพี่โยแก่เหรอ
ไม่ไม่ไม่
นี่ติ๊กว่าพี่โยแก่เหรอ
อ๋อเขาถึงตัวเขาจะนั่น
เดี๋ยว
แต่ว่าเขายังเด็กอยู่
เดี๋ยวห้ามห้ามแตกเลย
ตัวเขายังได้อยู่เลยนะ
อ่ะเอานี้ดีกว่า เอาเฌอแตมกับนาติ๊กบ้างเฌอแตมอันนี้หัว อันนี้ก้อยเฌอแตมเลือกอะไร
เหรียญ
เลือกไม่จะเลือกหัวหรือเลือกก้อย
สีฟ้า
สีฟ้าเลือกไม่อ่ะหัวหรือก้อย
โดเรมอน
อะไรอ่ะหัวหรือก้อย
บ้านนี้ร้ายจังเลยอ่ะ
ไม่ต่อเหรอ
ยัง
อย่าเขาไม่ไปบ้านที่ร้ายมากเลยอ๋อวันนี้เราเสียลูกให้เข้าไปแล้ววันนี้
บ้านนี้ทำไมร้ายอ่ะ
เสียใจ เศร้า
ไอ้
พี่เป้แล้วยังไงบ้างครับ พี่เป้ว่านี่หัวหรือก้อย
ไหนคะไม่เห็น
นี่ไง
หัวก้อย
โดเรมอนฉันจะบอกว่าโดเรมอนเมื่อกี้นี้
อย่าดูเลยหมด
อะไร ก็ยังเป็นโดเรมอนอยู่เลยอ่ะ
ติ๊กรู้แล้วอ่ะ
หนูอยากพูดอ่ะ
ติ๊กรู้แล้วอ่ะ
ไม่ได้นะแกไม่ได้ไม่ได้ต้องเป็นกติกา
ทำไมหรอแก้วจะอะไร
พี่พี่พี่โรทำไมถึงรู้ว่าคิดว่าผมรู้เพราะอะไร
อ่ะรู้ อ่ะ แล้วคิดว่าอะไร
ติ๊กคำว่าอะไร
บนหัว
ไม่ตายแน่นอนบาพูดได้
ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เฉลย
ยังยังยัง
โอโอ
ภาษาอังกฤษที่
เย้
เอ้าแล้วถามอะไรอย่างเงี้ยตอบยังไง
หมดเวลาแล้วคราวนี้
เย้
อ่าอ่าอันนี้
อ่ะ
บ้านมาเลย
แก
อ่ะได้ไปเลยหนึ่งคะแนน
เออป๋าได้คะแนนคืนมาแล้วลูกเอาไปไว้
เชื่อแต่ไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ
พี่ก็
ทิ้ง
หัว
ไม่รู้ยอมคำว่าอะไร
เพราะ
โอ้
นี่ไงเขารู้แต่เมื่อกี้แล้ว
พี่โยไปเลยหนึ่งคะแนน
เทเททิ้งทิ้ง
อ่าเอามาเอาต่อมา
รอบที่สามนะคะ
หนูไม่ต้องเครียด ถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะแพ้เราชนะ เราหวังให้คนดูสนุก หนูไม่ต้องห่วง ถึงแม้ป้าจะเสียหนูไม่อยู่บ้านเขา แต่ป้าจะส่งข้าวมาตลอดป้าจะส่งข้าวส่งขนมมาให้
หนูก็ดีใจ
เกมเริ่มเลยค่ะ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบ
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ใช่ ตั้งใจจะร้องเพลงนะอะไรนะกันชอบรักคุณเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
อ๋อ
ไอ้นี่
แต่ชอบคุณนะอะไรเอองับงับเพลงอะไรนะ
อะไรงับวังงับอะไรน่ะ
ฉลาม
เราคิดเองแล้วเราก็คิดว่าคนที่จะใช้เนี้ยต้องใช้มุกพี่โยนี่แหละ
ทำไมวะ
โอ้
ติ๊ก
พ่ายแพ้
เมื่อกี้ลุงโยร้องหาอะไร
เอาเอาไป
เฮ้ย อะไร
เลยแก
แล้วแกจะล่อเขาแล้วแกโดดเองเลยลูก เมื่อกี้ลุงโยร้องหาอะไร เฮ้ย หาเรื่องกันดีกว่า
ไม่แล้วไม่อยู่ๆแล้วแก้วไม่ใช่เป็นคนพูดแบบนี้ทำไมอยู่
ไม่หนูเคยเห็นหนูเคยเห็น
ไม่คำพูดของของโย
อ๋อ
อะไร
หาอะไรอ๋อ
อ๋อ หาอะไรดูโยได้ตอบไม่มีอะไร
อ๋อ อ๋อ รู้เหตุผลของร้อยแก้วแหละอ๋อรู้เหตุผลของร้อย
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
แพ้แล้วนี่
ร้องไห้เลยเนี่ย
พี่โยพี่โยน้ำตา
พ่องเหรอ
ไม่ใช่
ก็ลอยแก้วลงหาอะไรไม่ใช่พ่อ
พี่โยโดนแล้ว
ไม่เขาตายเองไม่ใช่ร้อยแก้ว
เหรอ อ่ะเดี๋ยว
ร้อยแก้ว
ได้
อ๋อ
ตายแล้วไม่ได้เกี่ยว
เออจริงด้วยหนูตายแล้วนี่
อันนี้แค่ทิ้งไป อันนี้แค่ทิ้งไปเอามาทิ้งไป
อ๋อ
อ๋อนึกว่าหาพ่อ
พี่โยนึกว่า ติดคำว่าพง
เออตอนแรกเอาก็งงว่าอะไรก็ทำไมถึงอยู่ๆถามลุงโยแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อพี่โยคำว่าหา
ทำ คุณจะไม่ให้เฌอแตมเขาหายใจหายคอเลยเหรอเฌอแตมหายใจบ้างลูก
แต้มเรา
อ่ะสแตมจัดการแม่เลยจัดการแม่
จะแต้มเราเหลือกันอยู่สองคน แสดง
What is that?
ปลูกข้าวโพดหวานฮะ
Yeah, okay.
เฮ้ยจะขำอะไรวะ
เนี่ยดูไม่ออกอ๋อนี่ดูไม่ออกว่าคืออะไรอะ
What แม่ชอบแม่ชอบนอนไหม
หัวอะไรหัวอะไร หัวอะไร
อะไร
แม่ชอบนอนไหม
เฉยๆทำไมอะ
บอกว่าแม่นอนทุกวันเลยอะ
เอาแม่ก็ต้องนอนทุกวัน
สแตมชนะ เอาคะแนน ให้สแตมป์เลยค่ะ
แหมเฌอแตมเห็นอย่างนี้อย่างนี้ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อสแตมป์แอบร้ายนะ
ไม่เป็นไรเราอยู่
เอามา
เออหัวใจทำหัวใจอยู่เนี่ย
อ๋อหัวใจอ๋อจะจำนึกว่ารัก
อ่ะเทไปเทไป
ใจ
คือ
ติดแล้ว
คือหลายคนจะหาทางฆ่าเฌอแตมยากมาก
อ่ะงั้นอีก
เพราะเฌอแตมเป็นเด็กอินเตอร์
ภาพต่อไปค่ะป๊าป๊าร้อยแก้ว
ติ๊กจะไม่ติ๊กจะไม่พูด
เฌอแตม
ติ๊กจะไม่พูดแล้ว เดี๋ยวแพ้
เฌอแตมขอดูคำหน่อย แม่ปูเป้นะคะ แล้วก็ลุงโยเยพ่อโยเย
โอเค
เยอะจังแล้วเราเนี่ย
เธอแตมจะแต่งงานไหม
เอา
เชอแตมบอกว่าเชอแตมอ่ะจะมีแฟนใช่ไหม
ไอ้นี่เลยไม่พูดเลย
ศูนย์ทำไมอ่ะ
อ้าว จะอยู่เป็นโสดเหรอ
โสดอะได้เลยเหรอ
เชอแตมมันไม่เข้าใจคำนี้
พูดมา อะไร
เราไม่รู้จัก
เออจะแต่ไม่รู้จักคำว่าโสด
โสดแปลว่าโสดแปลว่าไม่มีไม่ต้องมีแฟนอยู่คนเดียว
โสดแปลว่าอยู่คนเดียวไม่มี
แฟน
ได้ ไม่ต้องมีแฟน
แฟนเอ อ
ไม่ต้องมีแฟนดีแล้ว อยู่กับพ่อกับแม่จนแก่
อ่า
ยัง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 
ยัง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 
ยัง
อ้าวแล้วทำไมอ่ะแปลว่าใกล้เคียงเหรอ
แม่แม่ปูเป้เห็นเปล่า
ไม่เห็น
เออ
เออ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 
อะไรอ่ะ
อะไรยังไงอะไรยังไง
เฮ้ยก็ก็แม่ปูเป้คำนี้แหละเออ
เออนั่นแหละนั่นแหละพี่เป้ช่วยหน่อย
ทำไมอ่ะ
มันมันติดไอ้นั่นอยู่
ผม
กับกับอะไรกับหัวอยู่พี่
เออ
ไม่เป็นไรอ่านออกก็โอเค
เออเหรอ
ทุกคนอ่านแล้วแม่ไม่เป็นไรเนาะ
อ่ะ
เออ
เนี่ยอ่ะ
อ่ะผมถามพี่โยดีกว่าพี่เป้ก็ได้ พี่เป้คิดว่าบ้านหลังเนี้ยสองคนอ่ะ ใครเป็นใหญ่
พี่
อืม
ใช่
พี่พี่เป้ใหญ่กว่าพี่โย
ใช่
ใช่
อืมเอาจริงเหรอ
อ่ะลุงโยกลัวเมีย
อย่างนี้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลายดอกนะหลายดอก
หายเอาโยโกเมียดูโอเค ครับ
ติ๊กว่าพี่กับพี่โยใครร้ายกว่ากัน
พี่โย
พี่โยอะไร
พี่โยร้ายกว่า อะไรวะกูนี่ทำไมโดนเขาหลอกตื้อใส่เยอะจริงเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคำนี้ว่าร้ายเหรอ
เออ
จริงเหรอโอ้ย
โย ติ๊กบอกโยร้ายกว่าเรา
บ้านแรกที่นึกว่าจะต้องแบบว่าพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยที่ก็เลยไปพูดพี่โย
เหนื่อยใจไหมลูกอยู่ทีมเดียวกับป๊าป๊าแล้วแก้วช่วยป๊าป๊าหน่อย
roykaew สู้หน่อยลูก ช่วยหน่อยลูก
อ้ามหนูขอพูดกับทุกคนก่อนว่า ถ้าหนูพูดอะไรไม่ดีหนูขอโทษหนูไม่รู้สับอะไรบางอย่างด้วยซ้ำอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
อ๋อร้อยแก้วเป็นห่วงร้อย
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ใช่หนูคือหนูทุกคนอาจจะคิดว่าหนูพูดไม่ดี
แก้วเป็นห่วง
แต่หนูคิดว่าหนูพูดแค่หนูอยากให้หนูชนะ
เออ เอ
อ่า
เออ
อเออ
เข้าใจเล่นเกมได้แล้ว
เข้าใจ
เข้าใจ
อ่า
เกม
ถ้าถ้า
อ่า
เกมเกมเกม
ใครจะคอมเมนต์ด่าก็ด่ามาเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราบล็อกให้
เกมเกม
บอกให้เลย
มันเป็นเกม
เข้าใจ
มันเป็นเกม
อ่าแล้วแก้วเอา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 มาให้ได้ทั้งสองคะแนนเลย
เอาให้เอาให้ตายเลย เอาให้ตายเลย
ไม่อยากกลับบ้าน
อ่ะ
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ
จะจะให้กลับปะ
เชอแตมว่าไง
เฮ้ยเขาตอบไม่ได้แล้ว
อ้าว
ฮะ
โยว่าไง
Uh, yeah, I want
เฮ้ยเธอเลิกเล่นแล้ว
เฮ้ยเออ
my God
เธอตายไปแล้วเธอ ตาย
and it's gonna be very okay.
อันนี้เป็นการฝึกภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
เดี๋ยว
น้อง ๆ ที่ได้เข้ามาดู
โอ้ยร้อยแก้วยากอะ
หมดเวลานะ
อ่ะเดี๋ยวจะได้อีกสองเกมแล้ว เราสงสัยจะเสียลูกแล้วล่ะ
เอายังไงร้อยแก้วยากไม่รู้จะเล่นยังไงอะ
โยนี่ต้องจะฆ่าเราเรารู้
หมด พี่เป้ค่ะบนหัวพี่เป้คำว่า
ไม่รู้เลยคำว่าอะไรคะ
เอาต้องเอาสักคำหนึ่งพี่บอกมาก่อน
เออ
พ่อแม่ลูก
ไม่ใช่พี่อยากจะด่าแล้วพี่โยพี่ก็แกล้งพูดมาก็ได้ให้ทายคำหนึ่งอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
อ้วนแก่ ไม่รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่
หลายคำแล้ว
อ่ะพี่โยรู้ไหมคำบนหัวพี่โย
กลับ
ใหญ่ปะ
กลับบ้าน
เมื่อ ไม่เมื่อกี้มันกลับจริงๆแล้วมัน
บ้าน
บ้านเหรอ
กลับได้
บ้าน
เอ๊ะทำไมไม่ไป
อะไรแก้บนหัวดูตัวเองรู้ไหม
เอา
เอาไม่ใช่
ของเลยแก้วว่ายาก
ของร้อยแก้วยาก
คำอะไรแก้ยาก
อ่า
ไหม
รอบที่ห้า
เหรอ
แน่แน่
เริ่มค่ะ รอบที่ห้าติ๊กมาแล้วแก้ว
ตึงโป๊ะ
อ่ะแล้วก็ ล่อล่อเขาเลยเล่นเขาเลย
โอ้โห
ปัง
จัดการเลยแหละป้าเป้
ที่บ้านเรายังมีกระเป๋าเป้ไหมคะ
ถามซื่อถามซื่อจังวะเฮ้ย
เหลือ เหลือ
โดน
จะเอากี่ใบ
หนูเอาสามได้ไหมหนูเอาสามได้ไหมหนูเอาสามได้ไหม
โอ้โห ลูก
เฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ได้แล้ว
แล้วแก้วอยากอยู่บ้านนี้เหรอ อยาก
ร้อยแก้วอยากอยู่บ้านนี้จริงๆติ๊กรู้แล้วร้อยแก้วอยากอยู่บ้านนี้
เออเฮ้ยพี่โยทำไม
อย่างนี้นะนัตติ๊กจะต้องบอกว่าช่วยบอกชื่อช่องเฌอแตมหน่อย
ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องหน่อย
นาติ๊กใส่เสื้อ
ไม่ช่วยฝากช่องหน่อยเพราะว่าเฌอแตมกำลังจะได้ลูกสาวนาติ๊กไปอยู่ด้วยคนหนึ่งแล้ว ช่วยฝากช่องหน่อย
กี่ช่องที่จะมีกัน พอละ
โดนแล้ว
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 โดนแล้ว โดนแล้วมาดิเอาเอามาดิให้ให้ให้เขาสักอันหนึ่งเถอะ
นี่ชอบเธอแตมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
แต
เออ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 
แกจะไปอยู่ได้แล้วแม่ หนูไม่อยู่บ้านแม่หรอกป๊าหนูจะสร้างบ้านอยู่เอง
เอออะไรวะพี่เป้เราเราไปนอนกันดีกว่าไป
ไปนอนเลยดีกว่าไปนอน
ไปงั้นงั้นเราเลิกเล่นเลยนะนอนเลยนะ
เออนอน ง่วงปะ
นิดนึงทำไมหรอมีอะไร
อยากรู้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้พี่โยเรียกชื่อพี่เป้ว่าไงนะ
คนสวย
เฮ้ย เมื่อกี้เรียกยังเอาตอนแรกเรียก
เมื่อกี้โยนได้หรอวะ
เฮ้ยเป้เป้เป้ไปหน่อยไหมอะไรสักอย่างหนึ่งป่ะ
ใช่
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 อะไร
เอาออกว่ะ
ใช่ พี่โยแพ้แล้วเมื่อกี้พี่โยเรียกชื่อพี่เป
พี่เป้เรียกว่าเป้ไปแล้ว ตอนแรกอ่ะ
้
เรียกว่าเป้เป้นั่นเออ
อะไรอะไร
โดนแล้ว
อ๋อเล่นชื่อเหรอ
ใส่จะแย่แล้วเรา พี่เป้ ผมว่า ผมว่าเรา
อันนี้โยโดนไอ้ยโยโดนตายเองใช่ไหม
เอาโยนตายเองเหรอ
ตายเอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
บนหัวติ๊กนี่คืออะไรอ้อ
เลิกหมดเวลาแล้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ หมดยัง
ยังไม่หมด
ยังยังอีกเหรอ
อีกนิดนึง อีกสิบวิติ๊กจัดการพี่เป้ให้ได้ภายในสิบวิ
มีตาราง
ยากที่หายเลย ตีเขาพี่เป้
อะไรคะ
พี่เป้ว่าผมง่วงไหม
แล้วพี่เป้เขาก็รู้ของเขาแล้วด้วยนะ
เขาเขารู้ด้วยเลยว่าของเขาคือคำอะไรแต่ติ๊กยังไม่รู้เลยคำบนหัวติ๊กคืออะไร ใครพูดมานี่ติ๊กโดนหมดเลยตอนนี้
ติ๊กเดี๋ยวคราวหน้า
ก็
เราให้เขาเป็นคนคิดคำแล้ว
เออทำไมเราโดนจังวะ
เราเหมือนเราได้เปรียบ
อะไรไม่รู้
เอาไม่รู้อีก
อะไรอ่ะ
พี่เป้คำว่าอะไร
แม่แม่ง่วงหรือเปล่า
คำว่าอะไร ง่วงอ๋อคำว่าง่วงเหรอ
เออ
ง่วงเหรอ
นั่นไง
เออ
ไม่
ทำไม
ไม่
ได้ไม่ได้คะแนน
ติ๊กไม่ถามพี่เป้
แล้วแล้ว
ไม่ได้คะแนน
ว่าพี่เป้ง่วงไหมอะยังไม่มีใครได้คุยกับติ๊กเลย
ติ๊กอะ เออยังไม่มีใครได้คุยเลยอ่าเป็นร้อยแก้ว
ผิด
อะไรวะ
เสื้อ
โอ้ยเอา
และนี่ก็คือคำสุดท้ายของการเล่นคำต้องห้าม
EP สาม
เสียงอ่อยๆนะร้อยแก้วนะ
อ๋อติ๊กเล่นไปก็เสียลูกให้เขาอยู่แล้วไงคะแนนไม่ได้คืนแล้วอะไปเลือกห้องได้แล้วร้อยแก้วไปเลือก
ไม่ไม่ได้กลับบ้าน
ไปเลือกห้องได้แล้วไป
ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ยังโยชอบกินเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่
แน่แน่แน่
บุกเลยเว้ยบุกเลยเว้
รู้ด้วย
เฮ้ยมาแรงมาแรง
ย เออก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออ
เออ
No, that's it
ชอบกินเกาเหลาอ่ะ
เส้นใหญ่เหอะ
เอาถามเขาอย่างนั้น แล้วเกาเหลามันเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่อะพี่
เกาเหลาเกาเหลามีเหรอ
เออ
ไม่มี
เออ
อ่านออกมั้งเปล่าเนี่ยนั่งเงียบๆเนี่ยละลาย
เขาเขาจะล่อนะติ๊กอยู่เนี่ย
ป้าเป้ไปดูหนังเรื่องซูเปอร์เพชรมาอย่างค่ะ
ปั๊ปเป้เขาไม่ชอบดูหนังชอบดูเหรอ
บ้านนี้เขาไม่ค่อยได้ดูหนัง
อะไร
หนังอะ
ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้
ชอบดูหนังแหละ
ฮะหนังโป๊
ยังไม่พูดแล้ว หนัง
หนังอะ
พี่เป้คิดว่าเป็นคำว่าอะไร พี่เป้จะเรียกคำว่าอะไร
Action
เมื่อกี้มันมีคำว่าอะไรมั้งนะที่ RoyKaew ถามอะแต่ไม่คิดว่าเป็นคำว่าหนังอะ
อ้าว จัดการไปค่ะฆ่ากันเองไปแล้วนะคะ
เธอแต้ม เมื่อไม่นานมานี้ วันเกิดพี่ร้อยแก้วรู้ไหมวันที่เท่าไหร่
ถ้าลืมพี่งนลืมจริงๆอะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ลืม
ไม่แล้วทำไมเธอทำวันที่เธอแต้มอ่ะ
เดือนอะไรเดือนอะไร
เออเดือนอะไรดีกว่า
จะนะ
February
พี่วันนั้นวันเกิด
February มัน
February
วันของเธอ
เฌอแตมเกิด 9 กุมภานี้วันเกิดใคร
เก้ากุมภาพันธ์วันเกิดใคร
อา
อะไรอาเคเพื่อไม่กล้าจะพูดชื่อ
เออ
เอาไม่ได้
เก้ากุมภาพันธ์วันเกิดอาเควันเกิดเธอ
อ่ะอ้าวจริงเหรอ
เออ
เออ
จริงเหรอ
วันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เลย
ไม่รู้ตัวเองว่าเกิดวันไหนอีก
อ้าวอะไรคือกุมภา
จะ
กุมภาคือ February
กุมภาคือเดือน
โอ้
วันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เลยไม่ต้องถึงพี่ร้อยแก้ว
ถ้าเป็นวันเกิดต้องร้องเพลงร้องเพลงว่าไง ร้องเพลงวันเกิดเป็นไหม
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็น ตอนนี้เธอเต็มไม่เป็นอะไรแล้ว
Birthday นี่วัดเพลงอะไร
Happy Birthday ร้องวันอะไรอ่ะวันปีใหม่เหรอ
เอาไปบู ใช่วันปีใหม่
ปะเป้ไม่มีสิทธิ์เล่นแล้วเล่นอยู่ได้
หมดแล้ว
แอกแอกแอก
ป้าแม่ชอบไปเที่ยวทะเลไหม
ชอบ
แม่ชอบแม่เราไปทะเราไปพัทยากันกี่รอบแล้ว
เจ็ด
จำได้ไง
เอาจด
จำได้ไหน
สมอง
สมองป้ามีกี่ส่วน
แปด
หนูว่าป้ามีเท่าเนี้ย
นั่น
อ่ะไปคุยกันที่บ้านไป
นั่น อะไรเราเล่นเขาที่มันเล่นเราทำไมล่ะ ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
ไม่ชอบขึ้นเรือ ไม่เอาดีกว่าไม่เอาละ
หนูอยากกลับบ้าน
ชูมือ ชูมือช่วยร้องกันดิชูมือขึ้นแล้ว
ชูมือขึ้น
ช่วยร้องหน่อยแล้วชูมือขึ้นแล้วช่วยร้องหน่อยแล้วชูมือแล้ว
แก้ว รู้ไหมเนี่ยบนหัวเนี่ย
สลับเหรอ
ฮะ
ไม่ยัง
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
ยัง
จำเพลงไอชูมูค่ะ
โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย
พูดเอง
โอ้ย
พูดเอง
หนูนึกว่าหมู
นึกว่า
หมุน
อ๋อชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไง
หมุนอ่าบาเป็นบาสวี
ก็เมื่อกี้เนี่ยเราบอกว่าร้อยแก้วโอกาสเพียงพล้ำมาอีกแล้ว เห็นร้อยแก้วเนี่ยเอามือมา
ร้อยแก้ว
อ๋อ
เฌอแตมกะไม่ให้ร้อยแก้วมีคะแนนเกิดสักคะแนนหนึ่งเลยเหรอ
ร้อยแก้วมีคำว่าแก่แล้วไงหนึ่งคะแนน
ก็ที่ฉันอยากเอานี้แบบฉันขโมยอะไร
เฌอแตมรู้ยังว่าบนหัวเฌอแตมคือคำว่าอะไรอ่ะ เล่นเล่นเล่นกันขนาดนี้ยังไม่รู้อีกเหรอ
I have no brain I have no brain
อ๋อ
โอ้ยเต็มแรง
อ้าว
นับ
อย่าโกงเขาสิ แค่เราเป็นคนคิดคำนี่เราก็เจ็บหัวใจอยู่แล้ว
ทะเล
ชอบชอบอะไรชอบอะไร ชอบชอบไปเที่ยวที่ไหน
ภูเขาหนีหนีทะเลแล้วนะหนีทะเลแล้วทำไมโดนภูเขาอีกวะเนี่ย
อายจังเลยอ่ะ พอแล้วหมดเวลาคราวหน้าให้เขาคิดค
ไม่ติ๊กนึกว่าเขาจะบอกว่าทะเลเพราะไอ้นี่ทะเลทะเล อ๋อเราก็นึกว่าเฮ้ยคำหัวเราทะเล เพราะภูเขา
ำอ่ะงั้นเรามาสรุปคะแนนติ๊กกี่คะแนน
นี่ได้หนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแนน
ติ๊กได้แต้มเป็นของติ๊กนี่
ร้อยแก้ว
แก
หนึ่งคะแนน
นี่เราได้สองคะแนน
เฌอแตมศูนย์คะแนนแม่ปูเป้ศูนย์
มีเฌอแตมมีหนึ่งคะแนน
เออสอง
คะแนน
แก้วหนึ่งคะแนน
อ้าวเฌอแตมหนึ่งคะแนนพี่เป้ได้ไหม
นอนสอง
สองคะแนน
พี่เป้ได้สองคะแนน
อ๋อ อ๋อเลิกเล่นได้ไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โห เก้าคะแนน
อ๋อเลิกเล่นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโยนรู้ไหมว่าหัวโยอะไร
เออเหมือนเหมือนจะรู้ว่าแต่จำไม่ได้แล้วตอนนั้นเล่นกันอะไรกันอยู่
คือเมื่อกี้ไงเขาก็ถามว่า
เดี๋ยวแก้ว
ก๋วยเตี๋ยว
เออ เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ้า
อ่าใช่
เออ อ่ะ
ไม่
คำว่าเล็ก
เอางี้ อันนี้คือซ้อมนะครับ ไอ้แก้ว อันนี้คือที่เราผ่านมาคือซ้อมนะ
ใช่แล้วสอง
เดี๋ยวแก้วโธ่ลูกพ่อ
อ่า ตอนนี้เราก็เลยต้องยกร้อยแก้ว
แล้วก็
เย้
ฝากไว้ก่อนนะ
เอางี้
ฝากชีส
ได้
ฝากชีสชูครีมฝาก
เออ
ได้
สั่งเสียกัน
ชีสชูครีมเชดด้า
เชด้า
แล้วก็โมจิ
เดี๋ยวป้าจะดูแลให้
เออ
แล้ว
แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาแก้มือเอาลูกเราคืนมันหลังนะ
ได้แล้วเดี๋ยวบ้านนี้เขาจะประเดิมด้วยอะไรรู้ป่ะ ถ่ายละครเลย
อ่า
เอาไปอยู่ช่องนั้นก็ถ่ายละครอีกไปแล้ว
อ่า
เออบ้าบ้าอย่าลืมถือขนมมาให้ด้วย
เออ เดี๋ยวป้าส่งขนมมาให้เดี๋ยวเอามาเยี่ยม
เอาชีสเอา นี่พี่รักแกเดี๋ยวไปซื้อยาสีฟันและแปรงสีฟัน
ไป
เรียด้วย บ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็ตัดไปอย่าลืมกดไลค์ครั้งอะไรก็ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็เป็นกำลังใจให้เลยแกในการอยู่บ้านเฌอแตมด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ Tam Story มากนะค
สนุกมาก
พี่เลี้ยงลูกผมดีๆนะ
ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เลี้ยงลูกผ
ะ
ที่มาเล่นเกมกับเรา
มดีๆนะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย